อย่างอย่างในตัวเลขรอบตัวของชมพู่เนี่ยมีตัวเลขไหนที่เป็นสุ่มเสี่ยงในการโดนโกงบ้างไหม
ครับ เออจริงๆแล้วนะครับตามธรรมชาติตัวเลขของเขาเนี่ยมันจะมีตัวเลขหนึ่งเขาเรียกว่าสภาวะเงินที่อาจจะมีการจ่ายไปโดยแบบไม่รู้ตัวนะครับหรืออาจจะเรียกว่าถังแตกหรือสภาวะเงินที่มันมีรอยรั่วออกไปนะครับอันนี้คือข้อต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับ
อือหืออือหือ อือหือ อ่า เลขอะไรคะ
เขาเรียกว่าเลขเจ็ดหกหนึ่ง
อ่าอุ้ยตายอยู่ติดกันเลย
นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ข้างหน้ามีหนึ่งเข้ามาตรงเจ็ดอีกนะครับจะเป็นหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งปั๊บจะ
อืม
อ้าว
งูนั่นไง
ทำให้เราเป็นคนที่มีความคาดหวังเวลาทำอะไรก็ตามเราจะตั้งใจมาก
อืม
แล้วเป็น step เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด เขาเรียกว่าเรื่องของความเป็น
อืม
perfectionist เป๊ะเห็นตลกแบบนี้นะแต่จริงจังทุกอย่าง step เป็นเป๊ะมาก
ก็เหมือนกับที่เขาอยากจะเคลียร์หนี้เขาก็มี
ใช่
step ของเขาที่เคลียร์หนี้ให้เสร็จภาย่
ใช
ใช่แต่เขาเป็นคนที่มีการเก็บหอมรอมริบทางการเงินดีเพราะธรรมชาติเลขพวกนี้เขาเรียกว่าเลขเก็บเงินนะครับ
ใน
รู้ตัวเองเก็บเป็นเงินสดไม่ค่อยได้ไงแต่ต้องฝากกับแบบออกเอาถอนไม่ได้ซื้ออสังหาเอา
เออ
ถูกต้อง
ไปผ่อนเนี่ยมันก็เป็นสมบัติเราอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ่าถูกอันนี้เป็นวิธีการแก้ในการที่จะใช้เลขเจ็ดกับหกติดกัน
อืม
อ๋อเหรอ
วิธีการแก้เจ็ดกับหกติดกันนะเขาบอกว่าเลขตัวนี้มันเป็นเลขที่ทำให้เงินเนี่ยมันออกไปง่าย
อืม
ถ้าต้องการให้มันออกยากก็เก็บเงินเป็นรูปแบบของสินทรัพย์หรือซื้อหุ้นซื้อกองทุนเอาไปลงทุนอื่นๆแทน
อืม อืม
เงินมันก็จะแบบเงินสดมันน้อยไงอย่างนั้นน่าจะ
โอ้ต้องเก็บนะ
เก็บ
work มาก
ไม่งั้นมันก็จะรั่วตามทางเยอะไง
เพราะเวลาคนเรามีเงินสดเนี่ยมันมันมันมองไม่เห็นไงมันมันอยากใช้มันก็ใช้แต่
ใช่ครับ
ใช่
อืม
ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยมันไม่อ่ะไม่เราไม่มีเงินสดเราก็ไม่ได้ใช้ไงเออ
ใช่แล้วหนูเป็นโรคจิตไม่ไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่าผู้หญิงแบบบ้าช้อปปิ้งอ่ะอย่าให้มีเงินสดในตัวนะเปิดคอร์สเสริมความ
ใช่
อืม
งามซื้อ
อืม
ซื้อของทางไอจี
เสื้อผ้าใช่ก็แบบ หนูเคยมีเงินแสนหนึ่งเดินห้างหนูใช้หมดอะบ้าแล้วอะ
ในห้างเดียววันเดียว
แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้หนูจะไม่เอาเงินสดเก็บไว้กับตัวแล้วหนูไปทำงานอะไรที่จะต้องได้เงินก้อนอะหนูจะไม่เอาเงินรู้ปะหนูจะขอข้อสมมติหนูทำงานห้าครั้งเงี้ย
อืม
หนูจะขอห้าครั้งแล้วหนูค่อยเอาเป็นก้อนหนึ่งหนูเอาเข้าแบงค์เลย
อ๋อจะไม่เอาแบบเป็นเบี้ยหัวแตกไป
เออ
ไม่เอามาทีละนิดแล้วเก็บเอามาใช้เพราะมันอยู่เงินอยู่ในกระเป๋าหนูชอบใช้หมดทำไมก็ไม่รู้ทุกวัน
อย่างงี้
อืม
นี้จะไม่ค่อยมีเงินในกระเป๋านะบัตรเครดิต
มีอยู่แปดบาทมีอยู่แปดบาท
แปดบาท
<laughs> ค่าทางด่วนล่ะค่าทางด่วนทำไม
ยืม นี่จะกลับไม่มีเลยยืมตังค์เลยสิ
<laughs> นี่ทางแมนหมอแมน
เออ ไม่แล้วก็จะ
แปดบาทให้ได้แปดบาทให้ได้
แปะไปบาทให้ได้
ได้ได้ได้
มันถึงไหนเมื่อกี้
สุขภาพบ้างสุขภาพบ้างเธอสุขภาพล่าสุดเป็นอะไร
สุขภาพ
แข็งแรงไหม
หมอนรองกระดูก
เพิ่งรู้ตัวเองเหมือนกันว่าตอนนั้นที่เริ่มปวดเนี่ย
อืม
ไปพอไปเอ็กซเรย์ปุ๊บก็เพิ่งรู้ว่าเรามีปัญหากระดูกผิดรูปแต่เด็กซึ่งก็ไม่รู้
โค้ด
มันเป็นกับข้อสุดท้ายที่มันบิดแล้วเราหนูก็เคยเต้นแบบเต้นหลีดที่มหาลัยอะไรเงี้ยแล้วล้ม
อืม
ต่อตัวแล้วล้มแล้วหลังลงมั่ง
อืมอืม
แล้วพอเข้ามาในวงการแล้วก็แบบใส่แต่ส้นสูงแล้วทำงานอ่ะส้นสูงก็เลยแบบทำให้เราปวดหลัง
อืม
อ๋อส่วนหนึ่งที่ทำให้คดมากขึ้นด้วย
ด้วยก็เลยไปวันที่ปวดมากมันปวดจนมันนั่งไม่ได้อ่ะแล้ว
โอ้ย
ปวดหนักเลยเหรอ
มันลงขา
อ้าว
มันปวดจนแบบโอ้ยแปบลงขา
อันนี้คืออาการ
หมอนรองกระดูก
หมอนรองกระดูก
แต่หนูเป็นตรงกระดูกมันเป็นกระดูกข้อสุดท้ายมันฉีก
แต่หนูไม่ต้องผ่าถูกไหมแค่กายภาพ
หมอก็ให้ผ่าแหละแต่หนูก็กลัวผ่าแล้วไม่หาย
อืม
หนูก็เลยอาศัยกายภาพใช่แล้วก็ปรับตัวเองก็คือส้นสูงก็จะใส่น้อยลงถ้าไม่ใช่การทำงาน
ท่านั่งด้วยเนาะต้อง
อืม
ถ้านั่งแล้วก็ไอ้นี่เวลาเดินทางอะค่ะก็ต้องมีหมอนรองตลอด
ไม่ไขว่ห้าง
อ้าวเหรอ อ๋อ
งั้นคันนี้ถ้า
ใช่
ไม่น่าเขาต้องชื่อเนาะเขาต้องชื่อหมอนรองกระดูกต้องมีหมอนรองตลอด
หมอนรองกระดูกเออไม่ใช่
เออมาลอง
ไม่ใช่
<laughs> ชอบมากเลยอ่ะอ๋อคุณหมอสั่งเลยเอ้า
ไม่ได้เกี่ยวกับหมอนอันนั้น ตัวเขาเองเลยชื่อหมอนรองกระดูก
อ่า
แมนแมน
ครับ
เออ
ต้องแก้เรื่องนี้ให้กับชมพู่ตัวเลขไหนที่ต้องเพิ่มเติม
ครับจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงกระดูกจริงๆแล้วนะครับตามธรรมชาติเนี่ยคือเลขเจ็ด
อืม
นะครับแต่รอบตัวของเขาเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้มีองค์ประกอบเลขเจ็ดที่เสีย
น้อยอ่ะ
อือหือ
แต่มีนิดนึงนะครับศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งจะบอกอะไรหนึ่งจะบอกเรื่องของกระดูกสันหลังโดยตรง
ว้า
ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีเลขศูนย์กับหนึ่งติดกัน
อืม
เออเออ
ในแปดตัวหลังของเบอร์โทรศัพท์หรือเลขอะไรที่อยู่รอบตัวก็ตามจะเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงภาวะปัญหาสายตาหัวใจหลอดเลือดหัวใจความดันไขสันหลังครับ
อืม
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 แต่ถ้าเกิดมีเจ็ดกับศูนย์อยู่ติดกันต้องระวังภาวะปัญหากระดูกเอ็นข้อและก็อัลไซเมอร์ครับ
อ๋อนี่คือพุ่งตรงทางด้านตรงนี้เลย
อืม
ใช่
ไม่อยากแก่
ตอนนี้พูดถึงความรักแล้วทำไมยิ้มตลอดเลย
happy นี่
ก็คือจะแต่งงานแล้วนะเนาะ
โอ้ก็เราเขาขอ
อ่าแต่ละแต่ละ
ขอยังขอแล้วเหรอ
เกินเกินเดี๋ยวก็ยังไม่รู้
อะไรอ่ะไวไฟ
คบคบกี่ปีแล้วคนนี้
ไม่ถึงปี
ขอกันแล้วนะ
ตลกไหม
เขาเป็นใครพูดสิ
เป็นความรักที่ตลกมากคือหนูกับเขารู้จักกันมาสิบกว่าปีตั้งแต่สิบเก้าที่เข้าวงการมาเนี่ย
อ่า เห็นเห็นกันมาหมด
อยู่ใกล้ๆกันมาตลอด
ตั้งแต่ที่เจอที่หนูไปสตูวันแรกนั่นน่ะนะ
อยู่ใกล้ๆอยู่ข้างๆกันมาตลอด
อืม
หรือคือก็เห็นกันมาตลอดอย่างเงี้ยนะ
คือเห็นกันมาตลอดก็ไปกินข้าวซึ่งเป็นคนใกล้ตัวเขาเป็นเป็นหลานของอาเป็ดไง
เอาแล้วมาปิ๊งกันเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
ช่วงที่เราแย่ๆล่าสุดเนี่ยแหละเป็นจริงว่าอยู่กินข้าวกลุ่มเดียวกันชวนไปกินข้าวไปไปกินข้าวกันไปทำนู่นทำนี่กันหากิจกรรมเขาจะเป็นคนหากิจกรรมให้เราทำเราจะได้ไม่เศร้า
อืม อืม
อ๋อเรา
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเราแย่หนักๆเลยช่วงหนักที่จะหลุดอุ้ยร้องบ่อย
ร้องไห้ต่อหน้าเขามาร้องไห้ต่อหน้าเขามา เออเออ
แล้วก็ช่วงนั้นแย่ๆที่แบบไม่อยากกลับบ้านไม่อยากไปไหนเงี้ยเออก็จะแบบอยู่ใกล้ๆกัน ก็เหมือนแบบปลอบกันไปปลอบกันมาก็แบบเอ้ยเขาเป็นคนดีอ่ะ
โหย อืม
ดีจังอะไรเงี้ย เออรักตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ
รู้สึกดีเลยไหมตอนนั้นเออเริ่มรู้สึกดีเลยกับเขาเนาะ
ใช่มันนั่งคุยกันยังไม่รู้แบบตลกอ่ะชีวิตสองคนแบบมองแล้วตลกมากเลยอ่ะ
ไม่แล้วตกลงเป็นแฟนกันเนี่ยตอนไหนหรือว่าก็ไม่ตกลงก็ไหลๆมา
เออเคยถาม ถามกันไหม
ก็พอเริ่มรู้สึกเราก็เราก็กังวลว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าเขาแบบมีแฟนหรือเปล่าแล้วแบบเราไปชอบกันแล้วมันจะดีไหมแล้ว
อ๋อ
อืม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 ต้องเช็คนิดนึงเนาะ
แบบ มันเหมาะมันเหมาะกันไหมวะมันมันดีไหมเนาะอะไรเงี้ยไปมามันก็เหมือนแบบมันทลายกำแพงกันไปเองคุยกันไปเรื่อยๆปรึกษากันไปเรื่อยๆมันรู้สึกว่าแบบ
มันจะมีจังหวะให้คุยกันน่ะ
เออรู้สึกว่าเออก็ดีนะซึ่งพอเป็นคนเนี้ยพ่อแม่ปล่อยมากอ่ะ
ดีดเลยใช่ไหมคือ
เขาคงชอบด้วยแหละพ่อแม่น่าจะชอบผู้ชายคนนี้ด้วยเป็นคนดี
คือเขาเป็นคนนอบน้อม คือเห็นเห็นเลยว่าแบบเป็นคนดีทั้งต่อหน้าและลับหลังอะไรเงี้ย
แสดงว่าเขาก็เข้าหาผู้ใหญ่เขาจริงใจอ่ะจริงใจรักจริงอ่ะ
เขาหาผู้ใหญ่มาก
อืม
เขาหาผู้ใหญ่มากคือแบบบางทีคุยกับพ่อกับแม่มากกว่าหนูคุยอีกอ่ะ
เห็นไหมคน
โอ
โอ้้เขาชอบอยู่กับผู้ใหญ่อืม
คนจิตใจดีก็ต้องเจอคนดีนะเราต้องคิดอย่างนี้นะ
เนี่ยศีลเสมอกัน
ใช่เราทำบุญมาฮะ
เหมือนว่าอยู่ชอบอยู่กับผู้ใหญ่เหมือนกัน
อืม
อยู่กับผู้ใหญ่
อืม
หันไปอีกทีเนี่ยผู้ใหญ่ของเราอ่ะไปนั่งเมาส์กับพ่อแม่แล้ว
<laughs> เป็นเพื่อนพ่อแม่
เป็นเพื่อนพ่อแม่
เป็นรุ่นพี่
แล้วผู้ใหญ่ของเราก็ไปเรียกแม่แล้วว่าแต่เอง
นี่แล้วพ่อแม่เนี่ยบางทีสวัสดีผัวเขาด้วยนะ
สวัสดีผัว แม่มาที่บ้านเอสวัสดีค่ะลูก งงไปหมดใครเป็นใครงงมาก
ก็ดี
ตัวเลขรอบตัวชีวิตชมพู่
ครับ
มีเกณฑ์แต่งงานยังไงไหม
เออ
คืออย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ย ตัวเลขของเขามีเรื่องของความรักครับแต่ความรักของเขาเนี่ยมีอยู่ติดกับเลขเจ็ดอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งพูดอยู่บ่อยๆนะครับว่าหกกับศูนย์เป็นความรักแบบปกปิดซ่อนเร้นหกกับเจ็ดเป็นความรักแบบมีสเปซมีความห่างมีระยะทางหรือเป็นความรักที่มีตำหนินะครับบางทีอาจจะได้แฟนที่เคยแต่งงานมาแล้วมาคุยมาคบกับเราหรือบางทีเราอาจจะแต่งงานหรือใช้ชีวิตอยู่มาก่อนแล้วแล้วมาแต่งงานใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นเลขเขาเรียกว่าความรักแบบมุมนี้แต่ถามืว่าคนคนนี้รักใครรักจริงครับโอกาสการแต่งงานก็มีนะครับเพราะว่าไม่ได้ถือว่าเป็นเลขที่มีปัญหา
อืม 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 อ ม
อืม
แต่แค่ว่าความรักอาจจะมีมุมของความแบบ เศร้านิดนึงแล้วก็อย่างนึงคือตัวหกหนึ่งห้าพูดบ่อยมากเขาเรียกว่าความรักแบบต่างวัยบางครั้งไม่ได้หมายความว่าไม่ไม่ได้หมายความว่าต่างวัยแบบว่าจะเป็นอายุนะครับแต่บางทีอาจจะเป็นเรื่องของวุฒิภาวะก็ได้อย่างเงี้ยครับเรื่อง
อ๋อแต่อายุก็ต่าง
อืม
ของมุมมองความคิดหรืออะไรอย่างงี้
กันมะกับแฟน
เขาน้อยกว่า
อ๋อน้อยกว่ากี่ปี
สองปีแต่เขา
อืม วุฒิภาวะ
โตกว่าหนูมาก
อ่าวุฒิภาวะที่โต
เป็นผู้ใหญ่กว่าเหรอ
มาก
กว่าอะไรอย่างงี้
อืมกลายเป็นคนหนูแทนที่หนูคอยต้องบอกเขาบอกเขาเขาต้องคอยบอกหนูแล้วจัดการชีวิตหนูอะไรอย่างเงี้ย
งั้นก็คงแสดงว่าความรักแบบปกปิดซ่อนเร้นก็โคจรผ่านไปแล้วไง
อืม
อันนี้ก็เป็น
เป็นมุมความรักที่ดีที่เจอของเขาแล้ว
รักแท้แล้วเนาะ เออเรื่องดีแล้ว
อืมสาธุสาธุ
นะครับ
โอ้ยขอให้เจอเหอะพอเนาะอืม
โอ้เหนื่อยแล้วจริงๆก็อยากให้อะไรมันสมบูรณ์แหละค่ะจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าแต่งหรือไม่แต่งมันก็เหมือนกันนะสำหรับหนูนะมันแค่การประกาศให้รู้ว่าเราจะอยู่กินฉันสามีภรรยาอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วจริงความรักความสุขความผูกพันสิ่งที่เรามีแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมันก็พอแล้วสำหรับชีวิตนะ
อืม อืมอืมอืม
อืม
แต่ว่าจะแต่งไม่แต่งก็เดี๋ยวว่ากัน
อืม
จริงๆผมมองว่าความรักจุดจบมันไม่ได้อยู่ที่ตรงแต่งงาน
ใช
นะครับบางทีมันหมายถึงว่าบางครั้งการที่อยู่หลังจากแต่งงานน่ะมันยากกว่าด้วยซ้ำ
่ ถูกต้อง
จริง
นะครับบางทีเนี่ยการใช้ชีวิตแบบนี้ถ้ามันมีความสุขก็จบ
อืม
นะมันเรียนรู้กันมันเข้าใจกันเผลอๆดีกว่าแต่งงานด้วยซ้ำ
อือฮึ
นะครับผมว่าก็ลองเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะ
ใช
เนาะ
่
วันนี้ฟังเรื่องราวชีวิตชมพู่แล้วชอบอ่ะเป็นผู้หญิงที่คือชีวิตเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบชีวิตเขา
เนาะ แล้วเราชอบใจ
ไม่
ไม่ได้สบายมาก่อนอืม
เขาอะใจเขาสู้ตลอดนะ
อืม
สู้
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเขาก็พร้อมที่จะแบบไปทางนี้ไม่มีทางนั้นก็ไปทางนั้นไปทางนี้อย่างเงี้ย
เออ มี step ในชีวิตตลอดว่าเฮ้ย
มันดีออก หนูรู้สึกว่า
เรา
ดี
ชีวิตมันสนุก
เราเป็นหนี้เราก็ต้องแก้เราก็ต้องแก้เราไม่ท้ออ่ะ
ถูกต้องไม่มันเราหนูจะไม่เห็นด้วยกับคนที่ท้อแล้วแบบฆ่าตัวตาย
อืม
จริง
หรืออะไรเงี้ยทุกอย่างมีทางออกหมดเลย
เขามีความคิดเขารู้ว่าตัวเองเนี่ย สามารถที่จะแบบเดินต่อไปหรือมีชีวิตต่อไปโดยแบบเขาไม่ได้กลัวว่าวันนี้เขาล้มหรือแบบเขาเป็นหนี้นะครับเพราะเชื่อว่าวันหนึ่งเขาแบบ เขาบอกว่าถ้าเกิดยังไม่ตายเนี่ยหาใหม่ได้หมด
หาใหม่ก็ได้
อืม
เพราะเหมือนแบบร่างกายเขามีเขาร้องเพลงได้เขาทำทุกอย่างเขาไม่เกี่ยงเลยเท่าที่ฟังเขาสู้มากสุดยอด
นี่ไง เลิศ
อืมเลิศ
ดีใจกับน้องที่วันนี้เรียกว่ามาถึงจุดจุดนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ
นะขอให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไป
สาธุสาธุ
นะฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณนะฮะแขกรับเชิญของเรานะฮะที่มาแบร์เรื่องราวชีวิตของเขานะครับให้เราได้รับทราบกันให้เป็นประสบการณ์ชีวิตนะฮะเหมือนสอนเราไปในตัวด้วยขอบคุณชมพู่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยบางทีแขก
ชีวิตเห็นไหมเห็นเราลื่นเริงครื้นเครงแต่จริงข้างในเราก็ต้องมีเรื่องราว
เอ อ
สนุกจะ
ในชีวิต
แข
ตาย
เออ
กรับเชิญก็มาแชร์ให้เราได้รู้นะว่ายังมีมุมต่างๆเยอะ
อืม มาแบร์จริงเนี่ยมาแบร์
อันอันนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่แหก
ยังไม่จบช่วงหน้ายังมีอีกนะคะแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงคอยติดตามในรายการวาไรตี้
วาไรตี้แบ
วาไรตี้แบ
แบ
เบอร์
เบอร์
มีคนบอกอีเบอร์เนี้ยเกี่ยวกับเรื่องความรัก
ช่วงนี้นี่ก็น่าสนใจทีเดียว เรื่องราวเกี่ยวกับโรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคนเรา
ครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีนะครับในการเลี่ยงที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคต่างๆโดยใช้ตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าศูนย์ถ้าเมื่อไหร่
ครับ
อยู่กับตัวเลขแต่ละตัวก็จะบอกโรคหรืออวัยวะที่มีปัญหาที่แตกต่างกันไป
อืม